เดินขึ้นมาจนเมื่อยพี่น้อง อันนี้ต้นนี้ยังพี่น้องคือสวยแท้ แต่ต้นนี้รู้ว่ากินได้นะคะ น่ะ ขึ้นป่าก็ยังบ่แล้วอยู่หาของกินอีกเลยข่อยก็ได้ <laughs> พี่น้อง เอาผ้ามาย่างป่าพี่น้องวันนี้ย่างเบิ่งธรรมชาติสวยๆนำกันค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกไม้ดอกตอกพี่น้องจ้ะ นี่ มีแต่ดอกสวยๆพี่น้องจ้ะ พี่น้องเฮ็ดกับข่อยไปทดทีบผูกข่อยขึ้นแม้ว่ามันงอเป็นข่อย <laughs> ข่อยเคยพี่น้องเบิ่งโอ้ยเดี๋ยวข่อยกลับกล้องก่อน เบิ่งพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกับข่อยไปทั่วทีปโอ้ยโอ้ย โอ้ยดูสมอ โอ้ยหามพี่น้องเบิ่งข่อยย่างบ่ไหวข่อยเมื่อย มันขึ้นสิขึ้นฮอดยอดเขาล่ะโอ้ยก็เฮ็ดกับข่อยไปทั่วทีปทั่วแดนมาผูกข่อยพี่น้องว่ามันง่วงมันควาย นี่น่าช่วยแม่ด้วย ให้ก็ข่อย ให้ก็ข่อยไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องข่อยละเมื่อย โอ้ย
À quelques mètres,
พี่น้องจ๊ะ
c'était arrivé.
อันนี้ก็ ขึ้นเขาขึ้นมาละครึ่งแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดยอดเขาแล้วค่ะ โอ้ย เบอร์
Tu viens, Nina?
ลากกันขึ้นเขาพี่น้อง <laughs> ผู้ใดผ่านมาเขาเจ้าก็หัวขวนข่อย เออข่อยเมื่อยเนาะ <laughs> เอานี่น่ะหิวน้ำ เบิ่งพี่น้อง
Yara, ça redescend.
เบิ่งเนี่ยข่อยสิรอดบ่พี่น้องมื้อนี้เฮ็ดข่อยคักแท้พ่อใหญ่อันนี้แหม โอ้ย
Regarde, dans 100 mètres, t'es en haut, c'est bon.
โอ้ย
Il va te tirer.
พี่น้องเห็นบ่ พูนอัน ลูกขาวๆนั่นพี่น้องไกลๆพุ่นน่ะ แซ่ข่อยย่างขึ้นไปฮอดพุ่นเบิ่งในทางขึ้นพี่น้อง เขาก็ตายเท่านั้นตัว อันนี้ก็เป็นภูเขาสวิตเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นว่าลาโดนเนาะ นี่น่าเก่งก็ข่อยพี่น้อง บ่ต้องจูงเสือก นี่ พวกนี้พี่น้องบังคับข่อยขึ้นพุ่นน่ะ ข่อยบ่เคยเดินภูเขาจักเทื่อเนาะ
Regarde, ça monte tout seul.
ข่อยบ่ได้เดินดนแล้วแต่กี้ข่อยเฮ็ด packing ดูอยู่พี่น้อง เดี๋ยวข่อยพาเฮ็ดตะเวียกหลายข่อยบ่ได้ขึ้น เบิ่งภูเขา งามอยู่พี่น้องสั่นในจักหน่อยเด้อคนมันดึงพี่น้องคนมันดึง เบิ่งนี่ค่ะบรรยากาศงามๆคุณน่ะทางข่อยขึ้นมา โอ้ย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  เวียนนี่นะเอาต้องนี่นะเบรกหน่อย
Elle vient, elle vient.
No no ไอ้ทาซะก่อน
Viens.
เออนี่น่าเมื่อย นี่น่าเลยดิ
Nina, t'inquiète.
fatiguée
Non, elle n'est pas fatiguée, regarde.
โอ้ยนี่น่าเมื่อยนี่น่าวะ โอ้ยนี่น้ำกระเละเร็วบ่เลย ย่างเสิร์ฟอาหารพี่น้องกับย่างขึ้นเขาบ่คือกันเด้อค่ะเมื่อยคือหยังนี่เบิ่งในเฮ็ดบาปข่อยพะโลผู้ใดเขาก็หัวขวนข่อยพี่น้อง อย่าลากข่อยแห้งไร พี่น้องเบิ่ง ถ้าพุ่นก็มีกระเซ้าขึ้นมา ให้ข่อยยะขึ้นกระเซ้ามาก็แล้วซะเนาะ จักสิลากข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยเมื่อยขอโทษพี่น้องเสียงเศร้า โอ้ยว่ามันงัวบ่ได้กินน้ำ
Quand t'es fatigué,
ขึ้นมาก็งามอยู่พี่น้อง ข่อยก็เบรกอยู่ทุก5 นาทีแหละพี่น้องข่อยเมื่อยเนาะเบิ่งแน่ เพิ่นน่ะ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว โอ้ยข่อยสร้างผู้หลาข่อยสร้างบังวิวข่อยก็บังวิวข่อยน้ำพร้อมเบิ่งแน่พี่น้องน้องนี่น่าก็แล่นเร็วเร็วข่อยก็ตัวว่า น้องนี่น่าเมื่อย มันเราแล่นออกข้างหน้าข่อยพุ่นน่ะ มันหลบบ่เมื่อยคือข่อยเบิ่งพุ่นน้องพี่น้องก้อนขาวๆพุ่นน่ะ โอ้ยอย่าลากข่อยแห้งอะไรพ่อใหญ่ข่อยเมื่อย เอ้าเจ้าคือแข็งแรงแท้วะ เออโอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ ข่อยขึ้นมาจากพุ่นข้างล่าง สิบ่ให้ข่อยเมื่อยจังใดเนาะเบิ่งแหน่ เบาๆอย่าลากแข้งหลายคนเมื่อย โอ้ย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 กองข่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้อง พาข่อยขึ้นเขาพี่น้องเบิ่งพาข่อยย่าง ปาดฝรั่งเขาจะมักย่างเนาะพี่น้องเนาะย่างออกกำลังกายเพิ่นว่า จุดหมายปลายทางก็ละโดนพุ่นนะพี่น้องมาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจอดรถได้ ประมาณอันกิโลเมตรหนึ่งแต่ฝั่งนี้จอดรถบ่ได้พี่น้องขณะพาข่อยย่างขึ้นมาตั้งแต่พุ่นพี่น้อง ภูเขาก็งามอยู่พี่น้อง แต่เบิ่งในพี่น้อง เมื่อวันหยุดคนก็ออกมาย่างอะไรพุ่นน่ะข่อยย่างมาแต่ลุบๆพุ่นพี่น้อง เว้ยข่อยสิบ่เมื่อยได้จังใดเนาะเบิ่งน่ะเบิ่งพี่น้องนี่น่ะก็ยังเมื่อยเนาะพุ่นน่ะ มาแล้วมาแล้วพี่น้องขึ้นมาฮอดแล้วค่ะ
Allez, va vers maman.
นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องอันลูกกลมๆอีกละ เปิด พี่น้อง ย่างขึ้นมาเมื่อยเมื่อย นี่นะมาหาแม่ลูกมา
Allez,
มามามา
va vers maman.
นี่พี่น้อง ฟังที่ย่างขึ้นมา
Viens là.
โอ้ยข่อยเมื่อย
Maman, elle est là.
ในที่สุดเฮาก็ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เขาเอิ้นว่าละโดนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่บนภูเขาจักมันเขาเฮ็ดอิหยังดอกข่อยก็บ่ได้ศึกษาดอกพี่น้องข่อยนี่บ่มีความรู้อิหยังมีแต่มาเที่ยวซื่อๆบ่ศึกษาหาความรู้ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของมาถามสิเขียนบอกพี่น้องเด้อ ถ้ามีเวลาศึกษาพี่น้อง ข่อยย่างขึ้นมาก็เมื่อยแหล้วเนาะอย่าข่อยศึกษาหลายเถาะพี่น้องมันเป็นสถานที่ เฮ็ดอีหยังบุ เกี่ยวกับอันเสาอากาศนี่แหละพี่น้องคิดว่า อ้าวสวยงามอีหลีค่ะพี่น้องขึ้นมาฮอดแล้วก็มีแต่โขดหินแบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่ย่างต้องระวังเลยจักหน่อยค่ะพี่น้องข่อยย่างไปเว้าไปนำพร้อม นี่ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นละโดนที่เฮาขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อเอาไปขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันค่ะพี่น้องเป็นตาย้านตาย้านเด้อเพราะว่ามันสูงเนาะค่ะเนาะเบิ่งเข้าไปค่ะพระเจ้าสิย่างไปเบิ่งไกลๆนี่เข้าไปนี่เป็นแบบชันลึกเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บ่ไปไกลเด้อข้อยก็ย้านคือกันเบิ่งพี่น้องทางลงไปพุ่นน่ะเอ้ยไปซ้ำนี่ก็พอข่อยวืน ข่อยย้านความสูงพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศเสียดายว่ามื้อนี้แดดมันบ่มีเนาะ พุ้นข้างล่างจะมีแดดหน่อยนึงพี่น้อง นี่ท้องฟ้ามีเมฆมาปกคลุม นี่บรรยากาศเห็นทั่วเมืองเลยพี่น้อง เห็นคือเมืองเจนีวาเลยค่ะพี่น้อง ทางพู้นไกลๆพู้น เป็นสิ้นสุดของทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองเจนีวาค่ะ นี่บ้านมาดามแจ๋วก็อยู่หม่องนี้ละ หม่องมีทะเลสาบหน่อยนี่ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ก็สิแนมเห็นพู้นน่ะ ไกลจนฮอดเมืองโลซานพู้นน่ะพี่น้อง พู้น พู้น ทางพู้น สุดยอดเด้อพี่น้อง ความสวยความงามเบิ่ง แต่ว่าข้อยเสียวๆพี่น้องเบิ่งอันนี้ นี่ค่ะ นี่ เป็นหม่องอันทางน้อยๆขาวๆนี่ก็คือ เป็นทางรถเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยู่สูง อีกฝั่งหนึ่งอ่ะสิมีหม่องจอดรถอยู่ แต่ว่าทางขึ้นมาประมาณอีกกิโลเมตรนี่บ่ ข้างล่างเนาะ แต่อยู่ฝั่งนี่ต้องย่างขึ้นมา ฝั่งที่มาดามแจ๋วย่างขึ้นมา นี่สวยงาม คนก็มาเฮ็ด มาถ่ายรูปมาหยังกันหลายพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นสถานี เป็นเสาอากาศ เป็นศูนย์อากาศเนาะพี่น้อง นี่ค่ะ คิดว่าเด้ เป็นสถานีอันสัญญาณอีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง แม่นอยู่บ่วะ ข้อยเว้าผิดอยู่บ่เนาะ อันเรื่องความรู้อย่าเอานำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ความสวยงามบรรยากาศดีๆมาฝากก็พอเนาะ เบิ่งพี่น้อง ผูกน้องนีน่าไว้ เพราะว่ามันเขามันสูง ย้านนีน่าแล่นไถลลงไปพุ้น เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าเสียวให้ได้พี่น้องไปไกลๆ นี่ข้อยถอยออกมาไกลๆก่อน ข้อยย้านความสูงค่ะ บรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ พิชิตแล้ว ละโดน เขาโดนนะคะ
Alors, il y a Stéphane. Il y a
อันนี้เป็นเสาอากาศเด้อพี่น้อง ข้อยว่าบ่ผิดน่ะ นี่เป็นศูนย์สัญญาณ อันสำหรับอันเสาอากาศต่างๆเด้อพี่น้อง ทั้งโทรศัพท์ ทั้งโทรเลข เอ้า โทรเลขว่าซั่นว่าคือเว้าเก่าแท้ข้อย <laughs> อันนี้เป็นศูนย์อันเสาอากาศ เพราะว่าอยู่บนเขาสูงของสวิสพี่น้อง เอ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิพากันลงไปแล้วล่ะนี่ เอ้า ตามมาเบิ่งบรรยากาศตอนเฮาลงค่ะ ขึ้นมาก็เบิ่งแล้วเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ฝนเป็นตาตกห้ำหัวนี่ เบิ่งเนี่ย ก้อนขี้เมฆไหลมาแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว อ่ะ ย่างลงกันค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศตอนลงนำกันค่ะพี่น้องจ้า อุ้ย น้องนี่ล่ะ เจอฝนไล่พี่น้อง ไปไปไป ลงไปนำกันค่ะนี่ ตอนลงนี่เร็วกว่าตอนขึ้นมาเด้พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเฮาฟ้าว เพราะว่าเมฆดำทะมึนมาแล้ว อีกฝั่งนี่ตกแล้วพี่น้อง โอ๊ย กล้องข่อย พี่ ฝั่งนี่ตกแล้วพี่น้อง บนเขาที่ลงมาเมื่อกี้เนาะ นี่ ฝั่งนี่ทันได้ตกพี่น้อง อ่ะ เฮาฟ้าวไปพุ้น หม่องแดดๆพุ้นนะคะพี่น้อง ที่ต้องย่างลงไปอีก Viens ici. เอิ้นบ่ฮู้จักมาเด้นี่ ห้วย จักบาทซะเนาะ เอิ้นยากเอิ้นเย็นเขาโลงาน นี่พี่น้องทางลง ศูนย์ไทนี่นาน้ำหากัน20 นาทีพี่น้อง ทางลงสั้นจะได้พี่น้องพวกไป ต้องระวังพี่น้อง เบิ่งนี่น่ะแลนโอ้ยคือแลนหันแท้ แอนว่าบัวโลแอนละศพ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งทางลง ตอนขึ้นมานี่ก็ขึ้นยากยากตอนลงก็ปวดขาอยู่เด้อไผว่าบ่ปวดขาพี่น้อง
Ouais, il est parti le nuage, tu vois. Parti là-bas.
น่ามาเลย ไปเร็ว ไปไปไป น้องนี่น่าหายางกินเป็นศอกน้ำน้ำไหลน้ำภูเขาน้ำบริสุทธิ์ <laughs> นี่ข่อยหิวน้ำแต่ว่ามีน้ำกิน แดดออกมาทางนี้จักหน่อยนี่แหละพี่น้อง วังหันฝนไล่ นี่พี่น้องฝนไปทางพุ่นเลย ทางนี้ที่เฮาย่างลงมา มีแดดในจักหน่อยแหละไคในจักหน่อย ค่ะ นี่คนก็ยังขึ้นไปขึ้นมาอยู่พี่น้องเป็นมื้อวันหยุดที่คน ย่างขึ้นเขากันเด้อพี่น้องเด้อเขาจะออกกำลังกายฝรั่งพี่น้อง น่ะไปลง ป้ามันสิข้ามปะ บรรยากาศบนภูเขาพี่น้องจ้ะ งามงามค่ะพี่น้องบนภูเขาสวิตเด้อค่ะพี่น้องเป็นประเทศที่สวยงามอีหลี ประเทศหนึ่งค่ะพี่น้องสวิตก็อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องอยู่ในโซนยุโรปพุ่นนะ น้องนี่นากับคุณพ่อลงไปรอข้างล่างเลยเขาก็มัวแต่ถ่ายรูปอยู่เขาสิโดนบ่นอยู่พี่น้อง จมดีดีผู้ใหญ่อันนี้เบิ่ง ไปเลยพี่น้องเอา นำไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างกันดีค่ะ